กราบสวัสดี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 ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็มี item code นะมาแจกน้องๆกันเหมือนเดิมที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือวันนี้พี่มีโค้ด skin heroic ถาวรเลยนะมาแจกน้องๆ ก่อนอื่นเลยน้องๆช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดกิจกรรมข่าวสารต่างๆ การอัปเดตของเกม ROV นะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากมายและไปที่ item item ทุย item code แรกกันเลยดีกว่า คลิกเข้าไปที่กล่องกิจกรรมนะ และก็มาที่ประกาศเกม แลก item code ที่นี่ คลิกเข้าไปเลย โอ้โห เน็ตโคตรช้าเลยว่ะกว่าจะหมุน และน้องๆก็ใส่โค้ดนี้นะ ตามพี่เลยนะ item code แรกเป็นโค้ดนี้นะ แล้วก็กดยืนยัน ยืนยันและหมุนโค้ดหน้านี่แลก item code สำเร็จ เดี๋ยวเราก็จะออกไปดูที่กล่องข้อความกันนะว่า item code แรกเนี่ยเราจะได้อะไร item code แรกก็คือ ตาอัญเชิญสกิน heroic นะน้องๆ item code แรกเป็นตาอัญเชิญสกินนะครับ เราไปที่ item code ที่สองกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา
Okay.
คลิกเข้าไปที่กล่องกิจกรรม ประกาศเกม แลก item code ที่นี่คลิกเข้าไปเลย และน้องๆก็ใส่ item code ที่สองตามพี่ได้เลยนะ item code ที่สองก็คือโค้ดนี้นะ แล้วก็กดยืนยัน แลก item code สำเร็จ และเราก็จะออกไปดูที่กล่องข้อความกันนะว่า item code ที่สองเนี่ยจะได้อะไร ระบบ item code ที่สองได้คัมภีร์ขั้นสูงห้าชิ้นนะ เราไปต่อกันที่ item code ที่สามกันเลยดีกว่า คลิกเข้าไปที่กล่องข้อความ แล้วก็ประกาศเกม แลก item code ที่นี่คลิกเข้าไปเลย แล้วน้องๆก็ใส่ item code ตามพี่ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็น item code ที่สามนะ แล้วก็กดยืนยัน แลก item code สำเร็จ เดี๋ยวเราก็จะออกไปดูที่กล่องข้อความกันนะ ว่า item code ที่สามเนี่ยเราจะได้อะไร ระบบ item code ที่สามนี้เราก็ได้คัมภีร์ขั้นสูงอีกสามชิ้นนะครับน้องๆ เราไปต่อกันที่ item code ที่สี่กันเลยดีกว่า เขาไปที่เดิมนะ กล่องกิจกรรมประกาศเกม แลก item code ที่นี่ และน้องๆก็ใส่ item code ที่สี่ตามพี่ได้เลยนะ item code ที่สี่ก็คืออันนี้นะ และก็กดยืนยัน แลก item code สำเร็จเดี๋ยวเราก็ออกไปดูที่กล่องข้อความกันเหมือนเดิมนะ ว่า item code ที่สี่เนี่ยเราจะได้อะไร ระบบ item code ที่สี่ก็คือคัมภีร์ขั้นสูงสองชิ้น วันนี้คัมภีร์มาเน้นๆเลยนะน้องๆเราไปต่อกันที่ item code ที่ห้ากันเลยดีกว่าคลิกเข้าไปที่กิจกรรมเหมือนเดิมแล้วก็มาที่ประกาศเกมแลก item code ที่นี่คลิกเข้าไปเลยและน้องๆก็ใส่ item code ที่ห้าตามพี่ได้เลยนะ item code ที่ห้าก็คืออันนี้นะและน้องๆก็กดยืนยันแลก item code สำเร็จแล้วเราก็ออกไปดูที่กล่องข้อความกันเหมือนเดิมนะว่า item code ที่ห้าเนี่ยเราจะได้อะไร item code ที่ห้าก็คือคัมภีร์ขั้นสูงอีกห้าชิ้นนะครับน้องๆวันนี้คัมภีร์ของเราเยอะจริงๆเลยสำหรับ item code ในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันดีกว่าว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้างก็กดเขาไปดูที่คลังนะมันมีจุดแดงๆนี่นะตาอัญเชิญ skin heroic อันนี้เป็น skin ถาวรนะครับน้องๆแล้วก็คัมภีร์ขั้นสูงนะโอ้โหมี skin ให้เลือกต้องหลายตัวนะแต่ว่าพี่มีหมดแล้วนะพี่ก็จะเอาลูกแก้วสองลูกนี่แหละน้องๆคนไหนยังไม่มี skin ของตัวไหนก็มาเลือกกันไปได้เลยนะครับและไอ้คัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยพี่ก็จะเอาไปสุ่มโรตารี่นะในวงเวทอัญเชิญเราไปดูกันดีกว่าว่ารอบนี้มันจะเป็น skin ของตัวไหนนะเขาเป็นเลยที่โรตารี่แล้วก็วงเวทอัญเชิญอู้หู skin extreme นะ ของไอริแล้วก็อารัมนะโคตรสวยเลยว่า skin สองเนี่ยผียังไม่มีด้วยน้องๆไอริอย่างงามเลยนะ โคตรสวยอะอารัมอารัมก็สวยเหมือนกันนะ skin Extreme นี้มันจะมีแอนิเมชันที่รูปโปรไฟล์เวลาเราเลือกมาเล่นด้วยนะใช้คัมภีร์สิบชิ้นนะต่อการสุ่มหนึ่งครั้งพี่กดสุ่มเลยครั้งหนึ่งเราจะได้อะไรเปี้ยง โอ้โหได้เหรียญ Extreme ว่ะน้องๆเดี๋ยวพี่จะลองพาไปดูนะว่ามันใช้กี่เหรียญนะไอเหรียญ Extreme เนี่ยมันถึงจะแลก skin ได้นะ เขามาที่วงแหวน Extreme โอ้โหใช้ต้องสิบเก้าเหรียญนะน้องๆถึงจะแลก skin ได้นะแต่ว่า skin มันก็สวยจริงๆนั่นแหละน้องๆสุ่มได้อะไรกันก็มาคอมเมนต์บอกพี่บ้างนะเพื่อจะเจอคนดวงดีสุ่มได้ skin เลยนะครั้งเดียวเนี้ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับน้องๆก็ฝากน้องๆช่วยกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการหา item code และก็ทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะน้องๆคนไหนเคยใส่ item code นี้ไปแล้วพี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับไว้วันหน้าพี่จะหา item code ใหม่ๆเฟี้ยวๆที่น้องยังไม่เคยใส่มาให้น้องๆใส่กันอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ